ค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูพื้นบ้านนะคะ ตามบ้านนอกมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในเมืองจะมีหรือเปล่านะคะ วันนี้นะเมนูของเรานะคะ ไปเอามาจากแม่น้ำนะคะก็คือเมนูหอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหอยที่เราไปเอามาในวันนี้นะคะ เป็นหอยแบบไหนนะคะ แล้วก็จะเอามาทำอะไรกินนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel นะคะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ นี่จากที่เราซื้อมานะคะ เราต้องทำการแช่น้ำไว้ประมาณ1 คืนนะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็จะทำการล้างนะคะ ล้างซาวน้ำนะหลายๆน้ำนะคะ เพื่อให้ทรายมันออกนะคะ ทุกคน นี่นะคะล้างซาวนะคะ แล้วเราก็ออก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะมีทรายนะคะ อยู่ในกระมังหรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูเลยนี่เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีเศษนะคะ เศษดินทรายอยู่ในนี้นะคะ นี่เห็นไหม จากนั้นเรานะคะ เราต้องทำการล้างจนกว่าไม่มีทรายเลยนะคะ ทุกคนถึงจะเอา มาทำการผัดได้นะคะหลังจากที่เราทำการล้างเสร็จประมาณ 4-5 น้ำนะคะ เราก็จะมีใบโหระพานะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะ เราจะผัดเหมือนหอยลายผัดพริกเผาเลยนะคะ ทุกคน ตอนแรกใส่น้ำมันลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการใส่พริกเผาลงไปผัดนะคะ ทุกคน ใส่หอยลงไปเลย แล้วก็คนคนคนนะ แล้วเราก็จะทำการปรุงอันไหนมันสุกแล้วนะ มันจะทำการอ้าฝาออกแบบนั้นนะคะ ทุกคน
เขาเรียกว่าหอยอ้า
<laughs> นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสตามใจชอบของเราเลยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนะคะ รอหอยนะคะ รอหอยสุกนะคะ หอยตัวไหนสุกมันจะอ้าฝาอ้าปากออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยเราก็ทำการรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ใบโหระพาปิดท้ายนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็ทำการใส่ใบโหระพาเข้าไป นะ แบบนี้เลย หอยทรายนะ ไม่ใช่หอยลายนะ หอยทรายผัดพริกเผานะคะ นี่นะคะ เมนูนะคะนำเสนอเมนูใหม่วันนี้นะคะ หอยทรายผัดพริกเผานะคะ ทุกคน หอยทรายนะคะ ไม่ใช่หอยลาย นี่เลย